วันนี้ก็มีสติกเกอร์ใหม่จาก Line มานะครับ เอามาให้ดูก็ผมไปเจอมาแล้วก็มันโอ้ มันคิดได้ยังไงเนี่ยก็ ลองไปดูกันเองแล้วกัน ส่วนพิกัดผมก็แปะเอาไว้ให้ดูแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดเขา เออมันจังดีนะ มันคิดได้แต่ไอ้สติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราสั่งไปใช้แล้วก็ แล้วคนใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเข้าผิดกลุ่มนี่ ความบันเทิงจะมามันชื่อ Hot Dog and Bread นะครับ ก็ไส้กรอกกับขนมปัง เนี่ยแล้วดูมันทำเนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ อย่างที่บอกฮะแปะพิกัดเอาไว้ให้แล้ว ทุกคนเอามี Line นั่นแหละไปดูกันไป วันนี้ก็มีสติกเกอร์ใหม่จาก Line มานะครับ เอามาให้ดูก็ผมไปเจอมาแล้วก็มันโอ้ มันคิดได้ยังไงเนี่ยก็ ลองไปดูกันเองแล้วกัน ส่วนพิกัดผมก็แปะเอาไว้ให้ดูแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดเขา เออมันจังดีนะ มันคิดได้แต่ไอ้สติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราสั่งไปใช้แล้วก็ แล้วคนใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเข้าผิดกลุ่มนี่ ความบันเทิงจะมามันชื่อ Hot Dog and Bread นะครับ ก็ไส้กรอกกับขนมปัง เนี่ยแล้วดูมันทำเนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ อย่างที่บอกฮะแปะพิกัดเอาไว้ให้แล้ว ทุกคนเอามี Line นั่นแหละไปดูกันไป วันนี้ก็มีสติกเกอร์ใหม่จาก Line มานะครับ เอามาให้ดูก็ผมไปเจอมาแล้วก็มันโอ้ มันคิดได้ยังไงเนี่ยก็ ลองไปดูกันเองแล้วกัน ส่วนพิกัดผมก็แปะเอาไว้ให้ดูแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดเขา เออมันจังดีนะ มันคิดได้แต่ไอ้สติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราสั่งไปใช้แล้วก็ แล้วคนใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเข้าผิดกลุ่มนี่ ความบันเทิงจะมามันชื่อ Hot Dog and Bread นะครับ ก็ไส้กรอกกับขนมปัง เนี่ยแล้วดูมันทำเนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ อย่างที่บอกฮะแปะพิกัดเอาไว้ให้แล้ว ทุกคนเอามี Line นั่นแหละไปดูกันไป วันนี้ก็มีสติกเกอร์ใหม่จาก Line มานะครับ เอามาให้ดูก็ผมไปเจอมาแล้วก็มันโอ้ มันคิดได้ยังไงเนี่ยก็ ลองไปดูกันเองแล้วกัน ส่วนพิกัดผมก็แปะเอาไว้ให้ดูแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดเขา เออมันจังดีนะ มันคิดได้แต่ไอ้สติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราสั่งไปใช้แล้วก็ แล้วคนใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเข้าผิดกลุ่มนี่ ความบันเทิงจะมามันชื่อ Hot Dog and Bread นะครับ ก็ไส้กรอกกับขนมปัง เนี่ยแล้วดูมันทำเนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ อย่างที่บอกฮะแปะพิกัดเอาไว้ให้แล้ว ทุกคนเอามี Line นั่นแหละไปดูกันไป วันนี้ก็มีสติกเกอร์ใหม่จาก Line มานะครับเอามาให้ดูก็ผมไปเจอมาแล้วก็มันโอ้ มันคิดได้ยังไงเนี่ยก็ ลองไปดูกันเองแล้วกันส่วนพิกัดผมก็แปะเอาไว้ให้ดูแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดเขา เออมันจังดีนะ มันคิดได้แต่ไอ้สติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราสั่งไปใช้แล้วก็ คนใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าเข้าผิดกลุ่มนี่ ความบันเทิงจะมามันชื่อ Hot Dog and Bread นะครับก็ไส้กรอกกับขนมปัง เนี่ยแล้วดูมันทำเนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ อย่างที่บอกฮะแปะพิกัดเอาไว้ให้แล้ว ทุกคนเอามี Line นั่นแหละไปดูกันไป